สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น Jurassic World Camp Cretaceous ให้รับชมกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเริ่มการรีวิวได้เลย ตัวนี้มันมันมาจากเรื่อง Jurassic World Camp Cretaceous นะครับ นะเป็นตัว Tyrannosaurus Rex ที่ออกมาน้อยมากเลยนะครับนะ ออกมาเป็นเป็น intro นะครับ intro เปิดเรื่องของซีซั่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นวิดีโอเกมนะครับท่านผู้ชม นะ แล้วก็อันนี้เป็นของค่าย Mattel นะครับท่านผู้ชมนะจากทาง Netflix หนังเรื่องนี้อย่าลืมกันไปดูแล้วกันสนุกอยู่นะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการแกะเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค ผมได้ทำการนำเจ้าตัว T-Rex หรือ Tyrannosaurus Rex ออกมาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเล่นนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้มันมีเสียงนะครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะครับนะ ใหญ่มากด้วย แต่ผมว่าตัวของปี สองพันสิบแปด ดูน่าจะใหญ่กว่านะครับท่านผู้ชม นี่ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ เออสอนวิธีเล่นนะครับท่านผู้ชม เอาไฟเพิ่มเติมหน่อย มืดไปหน่อย โอเค นี่วิธีเล่นก็คืออย่างนี้ครับนะ ต้องกดไปที่หางมันนะครับนะ หางมันจะเป็นเป็นรอยให้ มันจะเป็นรอยปุ่มนะครับนะ ปุ่มนี้ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ กดไปเลย เฮ้ยมันสั่น มันสั่น เฮ้ยตัวมันสั่นนะครับนะ แบบเวลาคำรามใช่ไหมครับนะ ตัวมันจะสั่นเพราะว่าเสียงมันก้องนะครับนะ ก้องกังวานแล้วมันก็จะดังนะครับนะ ดังแล้วตัวมันจะสั่นนะครับท่านผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่ นี่เดี๋ยวผมกดให้ดู ไม่ได้เขย่านะเนี่ยเดี๋ยวดูดูนะครับท่านผู้ชม เหมือนตัวมันมันสามารถมันจะเป็น มันจะสามารถเออเขย่าได้นะครับนะ แบบเราร้องไปสักพักใช่ไหมครับนะ แล้วมันก็จะเขย่านะครับนะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ นะผมไม่ได้เขย่านะครับนะ มันก็ เขย่าเองนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้มันจะสามารถ หมุนคอได้นะครับนะ เท่าที่ผมดูจากรีวิวที่ต่างประเทศมานะครับเนี่ยนี่มันสามารถหมุนคอได้ จริงๆในหนังตัวนี้มันออกมาน้อยมากนะครับนะ มันมาตรงประตูนะครับท่านผู้ชม แล้วมันก็ร้องร้องนะครับนะร้องเสียงดังเลย แค่นั้นแหละเป็น intro กับวิดีโอเกมนะครับนะเดี๋ยวผม ขึ้นภาพให้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ราคาก็ประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ท่านผู้ชม นี่ ถือว่าตัวนี้มันสวยงามเลยนะครับ นะ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ นี่ ตัวนี้จะออกเป็นดำๆนะครับนะ ดำน้ำตาล น้ำตาลเข้มนะครับ นี่ สามารถตั้งได้ ทำนี้ได้ครับ นี่ โอเค มันสามารถทำนี้ได้ครับนะ นี่ นี่ครับนะ ดีเทลรายละเอียดตรงปากมัน กัดมันไม่ค่อยแรงนะครับนะ นี่เดี๋ยวให้มันลองกัดดู ไม่แรงมากนะครับนะ นิดหน่อย ก็ลิ้นมันจะเป็นยางนะครับ ยาง นี่ ยางนิ่มๆเลยนะครับ สามารถทำอย่างนี้ได้ครับนะ เหมือนหมาเลยนะครับนะ เหมือนสุนัขเลยครับ แบบเวลา เวลาหิวนะครับนะ ก็ทำอย่างนี้ แล้วก็เวลาร้อนเนี่ย ลิ้นมันก็จะแบบออกมานะครับ แล้วมันกัดลิ้นตัวเอง น่าน่ารักดีครับท่านผู้ชม นี่ ยางนิ่มๆเลย นี่ตรงนี้มันจะเป็นเออลื่นๆหน่อยนะครับนะ เป็น เป็นคล้ายๆกับ เป็นร่องปากนะครับนะ ในปากเราจะเป็นเป็นร่องอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเป็นร่องปากนะครับ ไม่รู้จะเรียกอะไรครับนะ เรียกว่าร่องปากแทน นี่ มันเอาไว้รองลิ้นนะครับนะ ลิ้นตัว T-Rex เนี่ย นี่ ลิ้นมันสามารถขยับได้นะครับนะ สามารถขยับเป็นเป็นทิศทางอื่นได้ แต่ว่ามันไม่สามารถพลิกซ้ายพลิกขวาได้นะครับนะ ได้แต่แนวตรงขึ้นกับลงได้อย่างนี้นะครับ นี่ถ้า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 มันอ้าปาก ถ้ามันปิดปาก ลิ้นมันจะลง แต่ถ้าเรา อ้าขึ้นลิ้นมันจะขึ้นนะครับ ดูครับนะ เอาไหม เดี๋ยวมาดูลิ้นกันนะครับนะว่ามันจะสั่นไหม มันต้องทำให้ลิ้นสั่น ถ้าถ้าลิ้นมันเป็นแบบแข็งๆอ่ะ มันจะมันจะไม่ มันจะ แปลกๆอ่ะ มันจะไม่สมจริง มันก็เลยเอาเป็นลิ้นยางนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าลิ้นลิ้นแข็งเดี๋ยวมัน นี่มันจะพังนะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าเป็นลิ้นแข็งมันก็ต้องติดกับตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ผมว่าเขาทำลิ้นยางมาดีนะครับนะ ลิ้นยางสวยเลยนะครับท่านผู้ชม ลองไปหาซื้อกันได้นะครับนะ มีตามเซ็นทรัล ในตอนนี้ครับนะ มาแล้ว ผมรอมาตั้งหนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ เออลืมแขนไปเลย แขนมันจะสามารถ ตั้งขึ้น แต่ว่าลงไม่ได้นะครับ สุดได้แค่นี้ อีกข้างหนึ่งอะ อีกข้างหนึ่งก็ มันก็จะมี เออ เวลาขยับมันก็จะจำกัดนะครับนะ เพราะว่าแขนตรงนี้มันอ้วนนะ มันจะกันเอาไว้ มันไปไม่ มันไปต่อไม่ได้นะ มันก็จะได้แค่นี้ นะครับ แล้วก็สามารถทำนี้ได้ โอ้ สันเจ้าเข้าเลย ตัวนี้ผมว่าถ้าทำสีครับ น่า น่าจะสวยดี เพราะว่ามันก็สามารถสั่นได้ อย่างเงี้ย มันเหมือนในภาค Jurassic Park ภาคหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ ดีเทลรายละเอียดมันนะ สีก็เหมือน นี่ นี่ตาลอยเลยนะครับนะ ตาลอยเลย ขามันก็ขยับได้ทีละข้างนะครับนะ นี่ขยับได้ทีละข้าง ยิงขาเดียวไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลองก่อน ไม่ได้นะครับนะ เออ ได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อย แต่ไม่มาก เออ มันตั้งได้เฉยเลย อ๋อมีหาง หางมันรับน้ำหนักอยู่ เฮ้ย เจ๋งนะตัวนี้ ผมชอบนะ ยิงขาเดียวได้ด้วย นี่ตั้งให้มันตัวสูงได้นะครับนะ ตัวนี้ผมชอบเลยนะครับนะ สวยดี อันนี้ก็ตรงนี้มันจะดูเป็นเกล็ดๆหน่อยครับนะ เป็นเกล็ดเยอะๆเยอะๆเลย ผมว่าตัวนี้มันเก็บรายละเอียดดีนะครับท่านผู้ชมนะ เก็บตกรายละเอียดดีมาก ใช้ได้เลย นี่ด้านหลังมัน ก็เป็นอย่างนี้ครับนะ หางตรงนี้ตรงปลายมันนะครับนะ ตรงนี้เป็นยางนะครับนะ มีข้อต่ออยู่ ดึงออกไม่ได้นะ ดึงออกไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะ ขาดไม่รู้ด้วย แล้วก็ ส่วนเท้าสีไม่เลอะเลย มีนิดหน่อยนะครับนะ มีนิดหน่อย ไม่มาก แล้วก็ตรงด้านล่าง ตรงด้านล่าง ตรงเท้ามันนี่ ตรงเท้ามันถ้าท่านผู้ชมเอาไปสแกนนะครับนะ ก็จะได้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ เพราะว่าผมสแกนมาแล้ว นี่ ผมให้ดูเลย ให้ไปสแกนเล่นได้นะครับ นะผมไม่ห่วงหรอก แต่ แต่ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านี่ผมไม่ไม่รู้นะครับนะ เดี๋ยวผมขยายแสงก่อน เฮ้ยปลั๊กหลุด โอเคโอเค นี่ครับนะเห็นไหม ไม่โฟกัสเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ อีกรอบ เดี๋ยวช่างมันเถอะ โอเค วิธีเล่นก็เออวันนี้ก็มันก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมวิธีเล่นอาจจะคนอื่นอาจจะเล่นเออได้เยอะมากกว่านี้นะครับนะของผมเล่นได้แค่นี้เพราะว่า เออ ว่าผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับนะยังไม่รู้ว่า มันเล่นมันจะเล่นยังไงได้บ้างนะ เดี๋ยวผมลองไปดูช่องอื่นเขาทำกันนะครับนะ นี่ นี่ก็เป็นที่สแกนนะครับนะถ้าสแกนติดก็ถือว่าโชคดีนะครับท่านผู้ชม โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะ แต่ว่ากดแชร์เนี่ย เออ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย แต่ว่าช่วยกดไลค์กับกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า